ครับสวัสดีครับสวัสดีก็วันนี้ก็จะมา ชมแปลงผักนะครับ พอดีเขาแนะนำใช้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยใบหยกนะครับผมก็เลยมาทดลองแปลงผักของผมเองนะครับว่ามัน โอเคไหมหรือยังไงนะครับก็ได้มาทดลองเองนะครับก็ตามที่เห็นนะครับ มีผักบุ้งนะครับ มี หอมนะครับ ตามที่เห็นนะครับ นี่ก็ได้ทดลองแล้วครับ ทดลองแล้วใช้ดีครับใช้ดีนะครับปุ๋ยใบหยกนะครับแล้วก็ฉีดพ่นด้วย ฮอร์โมนน้ำนาโนเอนไซม์กิ่งทองของเรานะครับนี่ครับก็ชมเรื่อยๆนะครับ นี่ครับแปลงผัก นะครับ สำหรับใส่ปุ๋ยใบหยกนะครับเป็นแร่ธาตุภูเขาไฟนะครับ เป็นอินทรีย์นะครับไม่มีอันตรายนะครับต่อผู้บริโภคนะครับ ไม่มีสารเคมีนะครับทุกอย่างผักนี้นะครับ ตามที่เห็นนี่นะครับนี่ครับ มีผักบุ้งนะครับ ปุ๋ยใบหยกของเราก็ใส่ได้ทุกอย่างนะครับพืชสวนพืชไร่นะครับ นาข้าว นะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็คือใบหยกตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยแร่ธาตุภูเขาไฟนะครับ ที่ได้ใช้นะครับก็ สนใจนะครับก็ โทรสอบถามได้นะครับหรือให้คำปรึกษาได้นะครับที่ 0984690516 นะครับย้ำอีกทีนะครับ 0984690516 นะครับก็ฝาก ใบหยกนะครับ ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ